วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เป็นวันนี้เป็นวันแรม 14 ค่ำ เดือน 3 ปีฉลู พระลงอุโบสถจบลงสักครู่นี้ทั้งหมด 31 รูปนะพระวันนี้ พอเราส่งไปช่วยงานทำกองเพล ก็มีที่ไปช่วยทำถนน แล้วก็พวกเราทุกๆท่าน ฟังพระปฏิโมกข์ ก็คือเรื่องศีลและวินัย ทุกองค์ ให้สำรวมกายวาจาของตนเองให้เรียบร้อย พระถ้าว่าไม่มีศีลไม่มีวินัยไม่มีวินัยไม่มีศีล เผลอๆยังทำความชั่วอีก มันไม่ใช่พระนะเป็นนักโทษใช่ไหม <laughs> เป็นคน ชั่วคนเลวไม่ใช่พระ แต่ถ้าว่าพวกเราอยู่ในศีลอยู่ในวินัย ศีลและวินัยนั่นแหละ ที่จะทำตนให้เป็นพระ พระก็คือเป็นผู้อยู่ในศีลอยู่ในวินัย อยู่ในโอวาทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คนทั้งหลายพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเขาจึงยกย่อง เชิดชูบูชาว่านี่คือพระ ถ้าทำตรงเองทำตัวเร็วๆไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัย มีแต่หัวโล้นกับผ้าเหลืองอยู่ในฟอร์มนี้เท่านั้นเอง แต่ว่าการประพฤติและการกระทำตัวเองนะ ยิ่งกว่าฆราวาสไปเสียอีก อันนั้นเราจะเรียกว่าพระได้ยังไง เป็นพระแต่อยู่ในฟอร์มท่านเอง แนวความคิดไม่ใช่พระการกระทำไม่ใช่พระการพูดไม่ใช่พระนะ ดังนั้นพระ ที่จะเป็นพระ เป็นผู้สำรวมเป็นผู้ระวัง เป็นที่พระที่น่าเคารพนับถือเลื่อมใสก็ต้องเนี่ยแหละมีวินัยมีศีล จากผู้มีศีลแล้วก็มีคุณธรรมในจิตใจอีกท่านต่างหากเลย คิดก็คิดดีทำก็ทำดีพูดก็พูดดี คิดออกมาก็คิดมีแต่ สงเคราะห์อนุเคราะห์มีแต่ช่วยเหลือสงเคราะห์ มีแต่คิดอยากจะออกจากโลกวัฏสงสารคิดอยากจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร คิดหาทางออกที่จะพ้นทุกข์อยากจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่อยากจะมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อันนั้นคือความเป็นอยู่และความเห็น เรื่องความมุ่งมั่นของพระนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะเป็นพระขณะนี้อยู่ในยูนิฟอร์มนี้ ก็ให้ปฏิบัติตน ให้เป็นพระที่ดี ให้เป็นที่ยอมรับตัวเองก็ให้ยอมรับตนเองว่า ถ้าเป็นฆราวาสเราเป็นฆราวาสเราเป็นพระอย่างนี้ เราจะกล้ากราบเราได้ไหม เรากราบเราได้เพราะอะไรเพราะเราประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม แต่ถ้าว่าขณะตัวเองจะไม่กล้ากราบตนเองกราบตัวเองก็ยังไม่ลงแสดงว่าตัวเองเนี่ยเลวแสน เลวไปเสียแล้วนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราท่านทั้งหลายทบทวนดูตนเองอยู่เสมอ สิ่งไหนที่มันไม่ดี ทำอากัปกิริยาอย่างนี้ การพูดอย่างนี้การทำอย่างนี้ ถ้าฆราวาสเขาเห็น แต่เราเป็นฆราวาสเขาเห็นแล้วเราจะตำหนิเราไหม อากัปกิริยาอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องเราก็ต้องได้คิดทบทวน ไว้อยู่เสมอ ถ้าจะเปรียบเทียบกับเหมือนเราเนี่ยขึ้นไปอยู่บนเวที บนอยู่ในบนฟอร์เป็นผู้แสดง ในขณะนี้ที่เราเป็นพระนะ ในเมื่อเราอยู่ในฟอร์อยู่ในเป็นที่แสดงก็เป็นที่จับตามองของคู่คนทั้งหลาย เป็นพุทธบริษัททั้งสี่ที่มาเกี่ยวข้องมาทำบุญทำทาน เขาก็จะต้องมองดูเราวันนี้คือพระในพระพุทธศาสนา พระในพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อยู่ภายใน นี่แหละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือความประพฤติ การวางตัวของพวกเราแต่ก็พร้อมกันนะ พวกเราให้ศึกษาเนี่ยรักษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกกล่าวไว้ ในการประพฤติปฏิบัติ พระองค์ออกมาจากที่หลีกเล้น3 เดือนพระองค์หลีกเล้นอยู่3 เดือนออกมาแล้ว พระองค์ก็ตามบอกว่าดูก่อนสงฆ์ทั้งหลาย ในเมื่อศาสนาอื่นคนศาสนาอื่น เข้ามาถามว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย จำพรรษาแล้วว่าอยู่ ในวิหารธรรมอะไรอยู่ในธรรมอันไหน จำ พรรษาแล้วอยู่ใน ธรรมบทไหน ทำไมถึงว่าท่านยังจำพรรษาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันในศัพท์นี่นะ ท่านว่าจำพรรษาในธรรมบทไหน ให้พวกเธอท่านทั้งหลายบอกได้เลยว่า อยู่ในอานาปานสติ เป็นส่วนมาก ถ้าว่ามีคนถามว่า ผู้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะ จำเป็นเหลือที่จะอยู่จะภาวนาอยู่ในอานาปานสติ เพราะพระพุทธเจ้าว่าอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องทำสมาธิ เป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพระอรหันต์ เพราะนั้นเรื่องการภาวนาอานาปานสติเนี่ยมันไม่ใช่ของอย่างอื่นนะ มันเป็นชีวิตจิตใจคู่กับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เดียว พระพุทธเจ้าท่านยกย่องเชิดชู อานาปานสติคือกรรมฐานจะทำให้จิตใจสงบเพื่อจิตใจไขว้เขวและจิตใจ ไปทางอื่นนะคือขาดสติก็คือไม่รู้ลมหายใจออกจับลมหายใจเข้าออกไม่อยู่นะ จับไม่อยู่จับลมหายใจไม่รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นยังไง ขนาดจับลมของตัวเองไม่อยู่ แล้วจะเป็น จะทำจิตให้สงบได้ยังไง จะเป็นพระได้ยังไงจะอยู่ในกรรมฐานได้ยังไง เพราะนั้นในพวกเราทุกๆท่านนะ เรื่องอานาปานสติ ห้าม อย่ามองข้ามเด็ดขาดพูดง่ายๆข้าทั้งว่าพวกเราอยากจะทำจิตให้สงบแล้วพยายาม อยู่ณสถานที่ใดจับลมทันทีเลย กำหนดลมทันหายใจเข้าออกทันทีเลย ถ้าว่าพวกเราอยู่ในลมหายใจเข้าจับอยู่ในลมหายใจออก มีสติสัมปชัญญะอยู่ในลมหายใจเข้าอยู่ในลมหายใจออก นั่นแหละ มันจะมองเห็นธรรมจุดอื่นๆอีกท่านว่านะ มันจะมองเห็นธรรมจุดอื่นถ้าว่าเราอยู่ในธรรมจุดนี้แล้ว จุดธรรมจุดอื่นที่ยังไม่เกิดมันก็จะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็เราก็จะมองเห็นด้วยสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาของเรา เราก็จะเกิดความเบื่อหน่ายคลาย หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสในที่สุด เพราะเหตุไหน พอเราจับ ต้นได้แล้วเหมือนกับเราจับส้นทางทางนี้ไปทางไหนไปกรุงเทพ ไปทางนี้ไปกรุงเทพเราก็จับเลยนะ จับทางมิตรภาพหนองคายเลย อย่าหนีจากทางนี้นะ ให้ทางเส้นเป็นทางใหญ่ตรงไปเลยนะตามเส้นใหญ่เนี่ยนะ เราก็เดินตามทางเส้นใหญ่มันก็ถึงจุดหมายปลายทางคือกรุงเทพนะ นี้ก็เหมือนกันนะเมื่อเราจับ ลมหายใจเข้าหายใจออกมีสมาธิดีแล้ว ในเมื่อจิตใจของเราเป็นสมาธิ ดี เรื่องฌานปฐมฌานทุติยฌานจตุตถฌานจตุตถฌานนะเรื่องฌานทั้งหลาย มันก็อยู่ในสมาธิเนี่ยนะ ให้พวกเราศึกษาดูให้ดี จิตใจ ขณะนี้วางตรงนั้นได้คือปฐมฌาน วางตรงนี้ได้ตุติยฌานวางจุดนี้จะตุตถฌาน มันมี เพราะฉะนั้นเรื่องสมาธิมันรวมเรื่องอานาปานสติคือรวมอยู่ในจุดนี้แล้วนะ เมื่อจิตใจรวมเป็นสมาธิแล้วจิตใจนิ่งแล้วนะ เป็นพื้นฐานแล้ว แล้วก็ แต่บางท่านบางคนก็ติดในสมาธิอีกเหมือนกันทีนี้แต่จุดนี้ก็ต้องระวังอีกเหมือนกันนะต้องศึกษา ถ้าเราได้ศึกษาได้ฟังอย่างนี้แล้วนะเราจะไม่ติด เราจะรู้ได้เอง พอมัน เข้ามาสมาธิมันปุ๊บก็ไปนอนปรับสมาธิมันสบาย พอเข้าไปปุ๊บสมาธิมันสบาย อันนี้ใจของเราเนี่ยมันเข้าทำนองที่ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาท่านบอกว่า ติดสมาธิแล้วนะนี่ ที่องค์หลวงตาติดสมาธิตั้ง5 ปี 6 ปีนะมันเป็นเพราะเหตุนี้เองกันมาเนี่ย อันนี้แหละคือติดสมาธิคือติดความสุข ในการสงบในจิตใจที่เรามาเข้ามาพัก มันไม่เป็นผลดีมันไม่ก้าวหน้านะนี่เราก็รู้ได้แล้ว ในเมื่อเรา จิตเป็นสมาธิอย่างนั้นท่านให้ทำยังไง ท่านว่าให้ถอนนะ ถอนออกจากสมาธินะมันเข้ามาสู่ความสงบพอสมควรแล้ว รู้วิธีการเข้าวิธีการออกของสมาธิแล้วต้องถอนนะ แล้วก็ถอนก็พยายามถอนออกมาให้พิจารณาแต่มันไม่ชอบนะ มันไม่ชอบโอ้โหเหมือนกับจูงหมาใส่ฝนนะบางอันพูดง่ายๆ <laughs> มันไม่ชอบเลย จูงหมาใส่แดดจูงหมาใส่ฝนนะมันไม่ชอบเลยมันจะวิ่งเข้าร่มอยู่ตลอด มันจะเข้าไปหาที่เย็นตลอด แต่มันเข้าไปหาที่เย็นมันไปนอนเฉยๆมันไม่ทำงาน มันไม่เกิดประโยชน์ถ้าออกไปตากแดดตากฝนมันไปทำงาน ทำงานมันหารายได้มันมีผลผลิตขึ้นมาได้ คนทำงาน เหมือนกับชาวนาไปนอนอยู่แต่ในร่มตลอด ออกไปกับไถนาก็เหนื่อย ไปทำงานก็เหนื่อยแล้วอยู่แต่ในร่มแล้วคนนั้นจะหาอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคุ้มไหมเลี้ยงครอบครัวคุ้มไหม มันเป็นไปไม่ได้ที่เวลาตากฝนก็ต้องตากฝนเวลาตากแดดก็ต้องตากแดด เวลาแบกโคนแบกขอนทำการมันก็ต้องหนักธรรมดามันจะให้อยู่ ในร่มในเงาเหมือนกับอยู่ใน พักผ่อนนอนหลับสบาย จะเป็นไปอย่างนั้นได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้ เวลาออกไปมันก็ต้อง ทุกข์ทนทุกข์ทรมาน แต่ว่าผลที่ได้มานั่นงอกเงยนะสิ งอกเงยผลที่ได้ผลงานที่เราได้มานะ เป็นชิ้นเป็นอันนะถ้าทำนาก็เป็นนาเลยทำไร่ก็เป็นไร่ทำสวนก็เป็นขวน ทำสิ่งไหนก็เป็นสิ่งนั้นถ้าเรียนหนังสือก็เป็นได้ความรู้ความฉลาด ทำการงานประเภทไหนก็ได้สิ่งนั้นมาเพราะอะไรเราออกไปสู้ออกไปทำงาน ถ้าเรานอนอยู่เฉยๆมันไม่ได้นะไม่ได้อะไร ได้แต่ความสุขในขณะที่พักผ่อนนอนนั่นเอง แต่ผลที่งอกเงยมันไม่ได้เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพุทธะในจุดนี้ให้เราศึกษาทีนี้ สมาธินี่ก็คือการพักผ่อนนอน รวบรวมกำลัง ในเมื่อรวบรวมกำลังได้แล้วให้ออกพิจารณา พิจารณาเกสาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกในร่างกาย แยกส่วนแบ่งส่วนของร่างกาย ให้เห็นเป็นอสุภะให้เห็นปฏิกูลให้เห็นเป็นว่าธาตุสี่หลัง ร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าเผาไฟทิ้งแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นนะเรานะ เคยเห็นไหม เราเคยไปมาติกาบางสกุลไหมครับบวชมานานหลายปีนะต้องไปมาติกาบางสกุลเห็นไม่รู้กี่ศพ เราจะเป็นอย่างเขาไหม ฮะ ให้ถามตัวเอง เห็นขนาดตำตายังเรียกไม่เชื่อว่าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นกับเขาอย่างนั้นใช่ไหม กระแทกหลายครั้งหลายหนมันก็ ใช่ เราไม่แพ้เขาเขาไม่แพ้เราละจุดนี้ นี่แหละ ในเมื่อเราเห็นเขาแล้วเห็นร่างกายสังขารเขาเราเปรียบเทียบกันแล้ว เราก็ไม่แพ้กันอีกสักวันหนึ่งนะ ร่างกายของเราก็แตกสลายลงสู่ดินน้ำลมไฟเอาไฟเผาทิ้งยังเหลือแต่กระดูกจริงๆ แต่ว่า ความรู้สึกนึกคิดจุดนี้นะหลักของพุทธศาสนา พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะท่านให้ความสำคัญ ในความรู้สึกนึกคิดเนี่ยความรู้สึกนึกคิดเดียวเนี้ย ที่อยู่ในร่างกายของเราตัวนามธรรมจุดนี้นะคือใจใจมโนมโน ผู้รู้ผู้รู้เนี่ยนามธรรมนามธรรมเนี่ยจุดนี้คืออันเดียวกันนั่นแหละคือศัพท์ เรียกศัพท์หลายศัพท์หลายแสงเฉยๆแต่คืออันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเรา ให้ดูว่า ความตัวผู้รู้ตัวนี้คือใจตรงนี้แหละ ตัวนามธรรมตัวนี้แหละ มันอยู่ในนี้อยู่ในร่างกายเป็นผู้รับผิดชอบมันหลง ตัวนามธรรมตัวนี้มันหลงร่างกายว่าเป็นของเรา แต่ร่างกายมันไม่ได้ใช่เป็นของเรานะ เหมือนกับเราไปขึ้นไปขี่รถเนี่ยรถเป็นของเราเนี่ยรถคันนี้เป็นของเรา แต่รถมันไม่ได้ว่าเป็นของเราเลยมันเป็นสภาพของมัน มันอยู่ในดินน้ำลมไฟของมันแต่ขึ้นไปขี่ไปสตาร์ทเครื่องมันก็ไปได้มันก็วิ่งให้ แต่รถมันก็ไม่ว่าไม่เป็นของเราอีกเหมือนกันแต่เราว่าเป็นของเรา แต่ผลที่สุดเนี่ย อีกสักวันหนึ่ง รถคันนั้นมันก็ใช้ไปใช้มาก็แก่เฒ่าชราไปตามอายุสังขารของมัน เดี๋ยวก็ยางร่อนไปเรื่อยเดี๋ยวก็ เครื่องหลวมไปเรื่อยทีนี้ ผลที่สุดก็ผุพังแต่รถมันก็ยัง ขนาดเป็นเหล็กเป็นขางแท้ๆนะ ก็ยัง 10-20 ปีก็หมดสภาพแล้ว แต่พวกร่างกายของเราเนี่ยออกมาจากท้องแม่บางที70 80 90 ปีนั้นทนทายาทนะร่างกายของเรานี่นะถ้าจะว่าไปแล้วนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม ไม่มีใครที่จะหลุดหลีกหนีพ้นไปได้ถึงจุดจบ ตายแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น นี่แหละ ในเมื่อถึงจุดนั้นแล้วเป็นยังไงใจของเรา ว่าร่างกายนี้ยังเป็นของเราอยู่เหรอ ถ้ามันหลงในร่างกายมันก็หลงอย่างอื่นเลยหลงลาภหลงยศหลงสรรเสริญหลง การเยินยอหลงวัดวาศาสนาหลงสุดลูกศิษย์ลูกหาหมู่พวกเพื่อน ครูบาอาจารย์ หลงไปหมดที่เราว่าเป็นของเราเป็นหมู่เพื่อนของเราเป็นของเราแต่ถ้าตามไม่จริง ร่างกายของเรายังไม่ใช่ของเราแล้วจะไปหลงอย่างนั้นของอย่างอื่นว่าเป็นของเรา ได้อยู่เหรอใจ ต้องทำความเข้าใจกับใจนะถ้าใจไม่โง่มากนะใจนะถ้าเธอไม่โง่มากนะเธอต้องรู้ว่าไม่ใช่ของเรานะใจนะ ถ้าเธอโง่มากนะเธอต้อง ไปถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของตัวเองนะใจนะ ถ้าว่านั้นนะถึงคราวสุดท้ายนะ หน้าโง่อย่างเธอเนี่ยจะร้องไห้นะ เสียอกเสียใจนะไม่น่าจะเกิดกับเราว่าอย่างนั้นนะ ต้องคิดไว้ก่อนนะใจนะ คือสอนใจตั้งแต่ทีแรกจากนั้นเมื่อสอนใจเสร็จแล้วใจของเราเมื่อรู้จริงเห็นจริง เมื่อเห็นสองภายนอกเห็นร่างกายเห็นสิ่งภายนอกก็ย้อนมาหาตัวผู้รู้คือใจ ใจของเรามันเป็นหลงในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจากนั้นก็พิจารณาดูสิ เมื่อพิจารณาร่างกายกับใจมาพิจารณาใจใจของเราก็ไม่เที่ยงอีกเหมือนกันนะ ตุกดิกตุกดิกเหมือนกัน สิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นอนัตตานะใจนะ มองดูนะ แต่นี้มันก็มองโอปนยิโกมองตนเองจากนั้นมันใจมันก็มองดูตนเองใจก็ปล่อยวางเลย ไม่ยึดมั่นถือมั่น เห็นปล่อยวาง อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราในเมื่อปล่อยวางจะ ลงไปแล้วนะอันไหนจะเกิดขึ้นมา วิชาคือความรู้จะเกิดขึ้นมาวิชาคือความรู้รู้แจ้งเห็นจริง รู้แจ้งเห็นจริงแล้วเกิดความเบื่อหน่ายคลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ พระนิพพานไม่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ความปล่อยวางที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นคือมรรคผลนิพพาน ไม่ต้องหาสวรรค์ ไม่หาต้องหาที่อื่นหรอกหานิพพานหาอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละ ให้รู้แจ้งเห็นจริงอยู่ในใจเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้นนั่นแหละ ความบริสุทธิ์จะอยู่ในจุดนั้นเพราะได้ให้พวกเราทุกท่านนะ เป็นพระกรรมฐานทั้งทีต้องใช้สติต้องใช้ปัญญา เริ่มต้นกันแต่อานาปานสติอย่างที่ ผมได้พูดหลวงพ่อได้พูดให้กับพวกเราท่านทั้งหลายให้เป็นข้อสังเกตนะ ให้เป็นข้อสังเกต เป็นเบื้องเป็นบันไดที่จะเข้าสู่ไขไปสู่เดินไปสู่มรรคผลนิพพานส่วนอื่น ขนาดพระพุทธเจ้าท่านก็ยังว่า ถ้าใครถามมาให้รู้ พระพุทธเจ้าอยู่ในวิหารธรรมอะไรให้พวกเธอท่านทั้งหลายดูนะ เราจำพรรษาเราอยู่ในอานาปานสติ อยู่ใน อานาปานสติคือกำหนดลมหายใจเข้าออกมีสติมีพระสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นพื้นฐาน เป็นเบื้องต้น แต่ถ้าว่าพวกเรามีอยู่ในสมาธิอยู่เป็น สมาธิอยู่ในพื้นฐานแล้วนะ มันจะไม่หลงไปลืมไปที่ไหนนะมันรู้เท่ารู้ทัน รู้เรื่องรู้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเองนะ ใครจะว่าอย่างไรกันมันก็เน่งดู ตัวเองอยู่ตลอดเพราะเรา อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนพูดง่ายๆมีสติสัมปชัญญะ ถึงจะเฝ้าขนาดไหนบ้านหลังนี้มันก็ต้องพังอีกสักวันหนึ่งอีกเหมือนกันก็รู้อีก รู้ขนาด รถคันนี้จะบ้านรถคันนี้จะพังบ้านคันนี้จะพัง มีแต่ใจของเรามาอาศัยของเขาแต่เราก็ไม่หลง ไม่หลง แต่ก็รู้ทันรู้เท่ารู้ทันแล้วก็ประคับประคอง เพราะเราได้เกิดมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง เราก็จะต้องทำดีที่สุดให้ดีที่สุดในการเป็นอยู่ของเรา ในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วนะนั่นแหละ มรรคผลนิพพาน นั่นแหละคือจุดมุ่งหมายของเรา จุดมุ่งหมายของเราคือเราจะไม่ มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีกในความมุ่งมั่นมุ่งหมายของเรา นั่นแหละคือจุด ที่เราต้องการที่เราประพฤติปฏิบัติศีลธรรม ทั้งอดนอนผ่อนอาหารอยู่ด้วยความยากลำบากป่าดงพงไพ่ คือเราไม่อยากจะมาเวียนว่ายตายเกิดมาชาติหน้าก็เท่านั้นล่ะ ถึงจะร่ำรวยมั่งมีสีสุขขนาดไหนก็เถอะก็เท่านั้น เผลอๆยัง กิเลสบางตัวมันเกิดเป็นบางหมู่บางกลุ่มบางคณะยังถลำ ทำกรรมชั่วซะอีก ถลำตกนรกหมกไหมลงไปอีกเพราะอะไรเพราะ เราเกิดมาในโลก มันถลำทำกรรมชั่วลงไป เรารับรองรับประกันได้เลยว่าเราจะไม่ทำความชั่วแต่ขนาดเราเป็น พระอยู่ขนาดนี้แหละบางทีเราก็ยัง คิดออกไปในทางชั่ว คิดไปในทางกามกิเลสออกไปทางแบบโลกโลกก็มี อยากไปสนุกสนานแบบโลกโลกก็มี ขนาด เป็นพระอยู่อย่างนี้อยู่ในศีลในธรรมขนาดนี้มันยังทะเลถลายออกไปยังได้ออกไปทะเลถลายออกไปได้ ในเมื่อเราเกิดมาพบหน้าชาติหน้านะไปพบหมู่พบเพื่อนพบคนเลวคนชั่วเข้าไป เผลอๆเราจะไปทำความชั่วถลำลงไปอีกเนี่ย ไม่รู้จะตรงลงไป ลึกขนาดไหนก็ไม่ทราบ นั่นแหละกรรมชั่ว มันพร้อมที่จะไปได้ทุกโอกาสทุกเวลาเพราะนั้นพวกเรา มาพบในชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว พยายามตักตวงพยายามทำคุณงามความดีพยายามสั่งสมบุญกุศล พยายามละวาง พยายาม บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาตามแนวแถวของพุทธะ เพื่อจะให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารเอาเถอะเกิดมาชาตินี้เพียงพอแล้วล่ะเกิดมาพบหน้าชาติหน้าแล้วก็มองเห็นแล้ว คงจะไม่เกินกว่าชาตินี้เกิดมาแล้วก็ต้องกินต้องขับต้องถ่าย อย่างเป็นอย่างเดี๋ยวนี้แหละถึงจะว่าเรามีความสุขใครก็มีความสุขเอาเถอะสุขไป แต่ ผลสุดท้าย นาทีสุดท้ายแล้วว่าใกล้จะสุดท้ายน้ำตานองหน้าทุกรายไม่เห็นว่า หัวเราะแห่แห่ข้าจะตายแล้วนะหัวเราะแห่แห่ข้าจะตาย ไม่มีใคร ให้เห็นได้เห็นเลยตั้งแต่เราเกิดตั้งแต่เราเห็นมานี่ มีแต่หน้าช่อยหน้าสร้อยง้อยเหงาน้ำตานองหน้า พึมพึมพำพำละเมอเพ้อฝันละเมอไปเรื่อย เผลอสติหลงสติ ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปโดยมากเป็นลักษณะยาน สรุปแล้วก็คือมีความทุกข์ทุกข์ที่สุดก่อนตาย เคยเห็นมานะ แต่เอาเถอะคนอื่น เราก็เห็นคนอื่น ตายเป็นอย่างนั้น แต่ต่อไปคงจะเห็นข้าพเจ้าตายเอง ข้าพเจ้าจะมองเห็นข้าพเจ้าเองนะเป็นยังไง ให้สังเกตดูตนเองนะพวกเรานะ ตรงนี้ก็ต้องเจอแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่นนะ ตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์นะตอนนี้นะ
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา